สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน FC ครับนะ FC ครับล่าสุดนะครับนะไม่ชลวันนะครับ ได้นำเสนอคลิปของพี่อนุวัฒน์นะครับ ได้มีการพูดถึง คดีของลุงพลแล้วก็คดีของป้าแตนนะครับนะได้มีการพูดว่า ถ้าคดี ถ้าทนายท่านเนี้ยทนายพินิจเนี่ยถ้าไม่เก่งจริงทนายตั้มเขาคงจะ ไม่เลือกเอามาเป็นทนายที่ครับนะเดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนนะครับ ที่ใหม่ชลวันตัดเอามาลงนะครับใน ช่วงที่พี่อนุวัฒน์นะครับ ได้พูดนะครับนะ ซึ่งเป็นประโยชน์ครับนะคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับนะ ก็อยากให้คนไปฟังครับไป
ความรู้สึกของผม ผมยังมองว่าเป็นทนายที่ดีที่สุดเท่าที่มีมานะบอกตรงๆนี้นะครับ นะเป็นทนายที่ดีที่สุดเท่าที่มีมานะครับเท่าที่เราได้พูดคุยนะครับได้พูดคุยได้ อะไรเนี่ยครับมันฟังดูแล้วมันยังดี นะครับที่ไม่ใช่ว่าที่ผ่านมาไม่ดีหรอกมันมีข้อบกพร่องมีอะไร มันก็มีนะครับแม้แต่กระทั่งผมคุยกับลุงเหมือนกันนะครับทนายก่อนๆแต่นี่ก็ถือว่าเราดีที่สุดเราอาจจะไม่ดีที่สุดในประเทศหรอกครับ นะแต่ว่ามันเป็น คือท่านอื่นๆท่านไม่ได้เป็นทนายที่ได้รับการแต่งตั้งนะครับทุกท่านครับ ขอดูแลตัวเองนะครับพี่นะครับคุณมนเทียนนะครับ ทนายมีแค่นั้นจริงๆทนายที่ได้รับการแต่งตั้งก็คือทนายพินิจนะครับท่านเดียว นะนอกนั้นก็เป็นทนายที่ร่วมงานนะครับก็คงไม่ได้เปิดทนายคงไม่ได้เปิดทีมงานโน่นนี่นั่นคงไม่ได้เปิดหรอกครับ นะ ทนายก็คือที่แต่งตั้งก็มีทนาย พินิจนะครับแค่นั้นนะครับ พูดได้สัมผัสได้พูดคุยกันนะครับ ความรู้สึกว่าทนายคนนี้ใช้ได้นะ ท่านเมื่อวานเห็นขุดกันขึ้นมาเรื่องเคยทำคดี King Power ทำคดีทนายตั้มอะไรก็แล้วแต่ นะครับท่านให้ถ้ามองแบบผมนะครับ ถ้าทนายไม่เก่งจริงทนายตั้มไม่เอามาหรอก เพื่อนฝูงเขาเยอะแยะ ทนายที่ดูแลนะครับคดีของทนายตั้มมีกี่คนละ2 คน นะครับทนายหนึ่งก็ทนายอะไรอะครับที่ตรงๆที่ออกทีวีเก่งมากแล้วนั่นนะครับก็เรียกทนายอะไรนะ เกี่ยวอะเป็นทนายอีกคนหนึ่งที่ผมชอบนะครับ
สายหยุด
นะครับอยากเห็นผมยังเคยคุยแหมอยากได้ทนายคนนี้มาทำคดีลุงจังเลยทนายปากเกียวอะนะครับคำพูดแล้วก็พูดมันได้ใจนะครับจริงๆบางครั้งมันไม่รู้หรอกครับว่าการทำคดีจะแพ้จะชนะ ทนายสายหยุด นะครับทนายสายหยุดนี่แหละนะครับเป็นทนายคนหนึ่ง นะครับทนายสายหยุดกับทนายพินิจเนี่ยมองว่าไม่ เก่งทั้งคู่นะครับแต่ทนายสายหยุดก็ไปดูคดีนะครับเรื่องของทนายตั้มอยู่ด้วยก็รู้อยู่ว่าเขาไปออกทีวีก็รู้อยู่แต่เขาถ้าเขาออกเวลาเขาพูดนะครับ มันได้ใจคนดูนะครับเขาพูดแบบตรงไปตรงมาพูดแบบจริงใจอะครับ ตรงทนายพินิจก็เหมือนกันเท่าที่พูดคุยผมยังเคยพูดเลยนะครับว่าเสียดายเนาะเราไม่เจอกันตั้งแต่ต้น เขาน่าจะเป็นคนตั้งแต่เริ่มต้นมานะครับว่าความมานะครับมันจะได้เห็น มันจะได้ชัดเจน นี่เราคุยนะครับวันนี้มันไม่มีหรอกคือไม่มีอะไรปิดบังแล้วนะครับป้าก็เปิดเผย หมดแล้วว่าใครคือทนายนะครับแต่ทีมงานเนี่ยนะครับคงไม่ได้เปิดเผย ทนายไม่ได้มีทีมงานหรอกครับแต่มีอาจจะมีคนเข้ามาเป็นที่ปรึกษาเยอะนิดนึง
แอร์โดนหัวไอเสียบนะ
ป้าจิ๊บสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีคุณกัญจนานะครับสิงห์ธรรมสวัสดีนะครับคุณสุจิตรานะครับ มันเป็นไปได้ครับนะเพราะว่าการต่อสู้ครั้งนี้นะครับชนตรงๆประมาณนั้นถ้าพูดนะ ไม่มีเรื่องไปอ้อมค้อมนะครับไม่เอามาพูดนั่นก็แล้วกันนะครับแต่ว่าความรู้สึกเราดีขึ้นนะแม้แต่ครั้งที่แล้วอ่ะผมเคยคุยกับลุงก่อนจะไปศาล ถ้าแบบนี้นะลุงติดคุกนะผมบอกอย่างนี้ครับ ติดจริงๆ นะแต่เที่ยวนี้นะครับผมพูดไว้หลายครั้งนะครับน้องปอนที่ตัดไปนะครับผมมีความหวังนะครับ ผมอาจจะชมว่าทนายผมยอมรับว่าทนายเก่ง นะครับ ก็ยังมองว่าผมก็ยังมองว่าจะมีข่าวทางลบโน่นนี่นั่นมาออกอะไรออกมาดึงออกมาผมยังเชื่อมั่นนะครับในตัวผมเองผมยังมีความเชื่อมั่นว่า เก่งนะครับชนไม่ต้องอะไรหรอกครับเอาความจริงออกมาเปิดให้ได้นะให้เขาฟังความจริงที่เราพูดไปอย่าให้เขาตัดออกให้เขาฟังเราบ้าง นะครับแค่นั้นนะครับพยานก็ให้เขาฟังพยานเราบ้าง นะแค่นั้นแหละครับมันไม่ต้องมีอะไรมาก สิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่อ่ะมันก็เป็นเหมือนศาลท่านยังสงสัยอยู่ แต่ไม่ได้บอกว่าลุงเป็นผู้กระทำหรอกจริงๆสงสัย ซะส่วนมากคำที่ศาลนะทุกคนก็คงจะพอรู้แหละนะครับให้ความสงสัยมันเป็นประโยชน์กับฝ่ายโจทก์มันก็เลยต้องเป็นออกมาแบบนี้ มีความหวังตลอดนะครับอยู่แม้แต่ก่อนจะมานะครับเขาไปศาลกันป้าไปศาลเขานั่งคุยกันนี่แหละครับว่าไปศาลวันนี้นะครับทำไมต้องไปยื่นวันนั้นนะครับยื่นฎีกานะครับมันสุดท้ายแล้วครับศาลให้ขยายเวลาแค่นั้นทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับ อยู่กับทนายด้วยนะครับ ทนายทำไมทนายสงกายังต้องอยู่นะครับทนายสงกานะครับก็ ดูข้อมูลนะครับช่วยทนายพินิจนั่นแหละนะครับว่าแบบนี้แบบนี้ทนายพินิจก็พิจารณาว่าอะไรที่ผ่านมาทำไมมันถึงต้องเป็นแบบนั้นอะไรมาขัดตกบกพร่อง นะ นะครับรอความหวัง นะครับรอความหวัง
นะครับนี่ก็เป็นบางส่วนนะครับที่พี่อนุวัฒน์นะครับได้ออกมาพูดนะครับนะก็ถือว่า เพิ่มความมั่นใจกับ FCTP ทุกคนนะครับเนาะก็ในเมื่อป้าเปิดแล้วนะครับพี่อนุวัฒน์ก็ต้องออกมาพูดใน มุมมองของแกนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับนะอย่างที่เราทราบกันคือท่านทนายพินิจเนี่ย ถ้าไม่เก่งจริงทนายตั้มก็คงไม่เอามา ทำคดีให้ แล้วก็ทำคดีให้กับ King Power คดีดังๆมากมายครับที่เราติดตามกันที่ใหม่ชลวันเอามาให้ลงครับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่อนุวัฒน์แล้วก็ใหม่ชลวันนะครับที่ ได้นำเสนอให้กับ FC ทุกคนได้ใจชื้นกัน ส่วนอนาคตของฎีกานั้นก็ว่ากันไปตามนั้นเราไม่คงจะไม่ไปก้าวล่วงนะครับ FC ก็คงจะไม่ไปก้าวล่วงสักเท่าไหร่ก็ต้องปล่อยให้ เจ้าที่นะครับนะหรือศาลฎีกาท่านทำงานแล้วก็ทีมงานทนาย รอผลครับเหล่านี้ก็รอลุ้นกันครับรอลุ้นกันก็ รอลุ้นกัน นะครับก็ฝากด้วยครับสินค้าของบริษัทนะครับมนโอมนะครับครีมเซรั่ม เจลหน้าเจลน้ำอาหารเสริมนะครับแล้วก็กาแฟ ก็น้ำปลาร้าแล้วก็สบู่นะครับที่ครับนะก็ล่าสุดนะครับนะ เปิดตัวน้องใหม่ก็เป็น ครีมทาผิวนะครับฝากด้วยนะ ฝากด้วยครับทุกคนนะก็ฝากด้วย FC นะครับก็เป็นกำลังใจให้กันครับวันนี้ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับนะ จาก ใหม่ชลวันแล้วก็พี่อนุวัฒน์นะครับ พี่อนุวัฒน์ก็เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ คอยดูแล ในช่วงล่าสุดนี้ก็คอยดูแลคอยจัดงานหรือว่าประสานงานต่างๆนานาก็จะเป็นพี่อนุวัฒน์นะครับที่ แกดูแล นะครับนะโอเคครับเจอกันใหม่ครับนะ EP ไปก็ฝากทุกคนนะครับนะเป็นกำลังใจให้กันนะครับทุกท่าน ครับถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นะครับเป็นกำลังใจกันเนาะทุกท่านฝากติดตาม นะครับ กดไลค์ผมด้วยนะครับเนาะ